สวัสดีครับ อยู่กับช่องเด็กเลี่ยงเมืองเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวรถดัมทีมงานครับ คันนี้ซื้อกับ ซื้อกับผมครับ ซื้อต่อจากอูผมไป รถมูผมเองครับ ต่อได้ คันนี้ต่อดำได้สามปีนี้ครับ เยี่ยม เอาดำลงด้วยนี่ครับ หุ่นก็จะประมาณนี้ คันนี้ยาวสามเมตรหกสิบ กว้างสองเมตร ใส่ดินนี่เต็มเร็วครับ คันนี้ อันนี้เป็นสังลุยปีสามแปดครับ ดุมใหญ่ ฝาข้างสองร่อน แต่ว่าเป็นเสื้อเผ้าเดิมครับ คันนี้ เป็นรถในสังกัดทีมงานอินซีเหล็กครับ กระบะสามปีประมาณนี้นะครับ ค่าดูครับคันนี้ ดากไล่เว็บจตุรัสครับคันนี้จตุรัสด้วยกันครับ ทออินซีเหล็กทีมภายในงามครับคันนี้ ฟ้าฟิวเสีย แม่นละ
โชว์ฟิว โชว์ฟิว
สวยครับ สวยงามครับกระบะ อันนี้รถผมเองครับคันนี้ คันนี้เคยรีวิวไปแล้ว วันนี้เรารอวิ่งดินครับ วิ่งดินกับซอทอครับ คันนี้กับรถในทีมงานด้วยกันครับ ติดอริยะอริยะทุกคัน คันนี้ก็ติด คันนี้ก็ติดอริยะครับ แต่ว่า คันนี้เป็นแก้มเหลืองครับ แก้มเหลืองแต่ว่าคันนี้เฟื่องเอฟอันนี้ทอจตุรัสด้วยกัน แต่ว่าคันนี้เป็นดำสามมิตรครับ ดำสามมิตรตัดฝาขางลงเหลือห้าสิบเซน หุ่นก็สวยครับคันนี้ หุ่นหุ่นงาม นี่ครับแก้มเหลือง ดุมข้างหนาบ่คือสังลุยเลยหมองนี้ตันครับ ดุมอินซีลิกเหมือนกันครับ ภายในงามทุกคันครับ รถทีมงานผมครับ มีหกคันครับ แต่ว่าอีก สามคันบ่มาครับ บ่ว่าง แถวบ้านผมนี่ใช้แต่ร้อยสิบห้าครับ เพราะว่า สภาพดินเป็นสิเป็นดินทรายครับส่วนหลาย สิไปง่ายมาง่ายกว่า หกสูบครับ งามครับคันนี้ คันนี้ซื้อได้ หก หกปีครับ ซื้อมาสี่แสนห้าครับคันนี้ ก็ช่วงนั้นก็ถือว่ารถ ทันราคายังบ่ทันลงปานใดครับ อันนี้รถ ซื้อนำผมเหมือนกันแต่ว่า เพิ่นไป หากินอยู่ ต่างจังหวัดครับ เพิ่นเลยบ่ติดป้ายอินซีเหล็ก นี่ครับ ท่าแล่นดินครับ ท่าเป็นชั่วโมงแล้วครับ ทันได้แล่นอยู่ นี่ครับ ดินที่เรากำลังที่เราสิได้แล่นมื้อนี้ เหนียว ดินเหนียว คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ มาถ่ายรีวิวรถทีมงานให้เบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเด็กเลี่ยงเมืองแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ